เศรษฐีคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นได้เกิดความปรีดีล้นปรีเมื่อภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดบุตรชาย นี่นะเหรอลูกของเรา ลูกของพ่อ พ่อดีใจเหลือเกินที่เจ้าคลอดอย่างปลอดภัย ขอบคุณเจ้ามากนะน้องรักที่เจ้าทำในสิ่งที่วิเศษที่สุดให้แก่พี่ได้สำเร็จแล้ว เศรษฐีรักและเอ็นดูบุตรชายของเขามาก เมื่อมีโอกาสได้เจอเจอกับพ่อค้าต่างแดน เขาก็จะสรรหาซื้อสิ่งของที่คิดว่าดีที่สุดให้กับลูกรักของเขา ท่านเศรษฐีดูนี่เถอะ เสื้อผ้าเหล่านี้งามยิ่งนัก ก็ผมนำมาจากต่างเมืองโน่น ผ้าเนื้อดีเหมาะสำหรับเด็กๆใส่แล้วไม่ระคายผิว นุ่มสบายดีนะท่านเศรษฐี ไม่เพียงเรื่องสิ่งของที่ให้กับลูกเท่านั้นที่ท่านเศรษฐีให้ความสำคัญ แม้แต่ห้องหับที่พักอาศัย เศรษฐีก็ให้เด็กรับใช้ในบ้านจัดให้สะอาดอยู่เสมอ สิ่งไหนที่เห็นว่าไม่เหมาะเป็นอันตรายแก่ลูกก็สั่งให้รื้อทิ้งทำใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ลูกของเราเริ่มคลานได้แล้ว พวกเจ้าคอยดูให้ดี หากมีตรงไหนเป็นช่องเป็นหลุมให้ทำใหม่ให้หมด เดี๋ยวลูกของเราจะพลัดตกลงไป แล้วพื้นก็ต้องถูให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นเชียว เดี๋ยวลูกของเราจะหายใจเอาฝุ่นพวกนี้เข้าไป นี่แก ท่านเศรษฐีก็เห่อลูกเนาะ อะไรอะไรก็ลูกหมด ฉันถูพื้นจนมือจะหงิกอยู่แล้ว เอาน่า คนเป็นพ่อก็อย่างนี้แหละ เขาก็ต้องห่วงลูกของเขาอยู่แล้ว คุณหนูแกก็น่ารักด้วย เศรษฐีผู้นี้นอกจากจะทำหน้าที่ของผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เป็นอย่างดีแล้ว แต่กิจอย่างอื่นที่เขาปฏิบัติไม่ขาดเว้นเลย คือการนั่งสมาธิตั้งอานาปานสติ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม โอ้ ลูกของพ่อ ไหนเรียกพ่อสิลูก เรียกพ่อเร็วเข้า พ่อจ๋าพ่อจ๋า น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย ลูกของเรา บุตรเศรษฐีเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อเจริญวัย พูดได้ ก็กลายเป็นเด็กน่ารัก ช่างซักช่างถาม ช่างพูดช่างคุย จนเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน ไม่เว้นแม้แต่คนรับใช้ หรือผู้คนทั่วไปที่พบเห็น ตามมาเร็วๆ เราจะไปตามนกตัวนั้น เราอยากรู้ว่านกตัวนั้นมันจะบินไปที่ไหน ด้วยความเป็นเด็กเฉลียวฉลาดของลูกเศรษฐี จึงมักจะมีคำถามต่างๆ มาถามผู้เป็นพ่อเขาอยู่เสมอ ท่านพ่อครับ นกตัวนั้นมันจะบินไปที่ไหนหรอครับ วันนี้ลูกวิ่งตามไปดู แต่ก็วิ่งตามนกไม่ทัน มันบินสูงมาก ลูกวิ่งตามทีไรก็ไม่เคยจะทันสักที ลูกเอ๋ย เจ้าวิ่งตามนกไปไม่ทันหรอกนะ เพราะนกมันบินอยู่บนท้องฟ้า แต่เจ้าวิ่งอยู่บนพื้นดิน พ่อดูสิ ทำไมผีเสื้อมันไม่บินไปเกาะที่นกล่ะครับ มันก็บินได้เหมือนกันนี่นา มันบินได้เหมือนกัน แต่มันเป็นสัตว์คนละชนิดนะลูก มันย่อมใช้ชีวิตแตกต่างกันไป เจ้านี่ นับวันก็ช่างซักช่างถามจริงๆเลยนะ วันเวลาผ่านไป เมื่อบุตรเศรษฐีได้เจริญวัยขึ้น จนสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆได้แล้ว เศรษฐีก็เกิดความคิดที่จะหาอาจารย์มาสั่งสอนวิทยาการต่างๆให้กับลูกของเขา นี่ลูกของเราก็โตแล้วสินะ แต่ละวันมีเรื่องถามมากมาย หากเราเป็นผู้ให้คำตอบเพียงผู้เดียว เกรงว่าจะไม่พอแน่ๆ ควรแล้วที่มีอาจารย์มาสืบสานวิชาต่างๆให้เพิ่มเติม ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีก็จัดหาอาจารย์ต่างๆ มาสอนศิลปะวิชาต่างๆให้แก่บุตรของตน ลูกเศรษฐีด้วยความเป็นคนกระตือรือร้นในการเสาะแสวงหาความรู้อยู่แล้ว จึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์ต่างจากเด็กวัยเดียวกันที่สนใจแต่ในเรื่องการเล่นซนเพียงอย่างเดียว วันนี้มีแต่พวกเราเหรอ แล้วคุณหนูลูกเศรษฐีไม่มาด้วยเหรอ วันนี้เขาไม่มาหรอก ท่านเศรษฐีหาอาจารย์มาสอนหนังสือแล้ว คงเย็นโน่นแหละถึงจะมาเล่นกับพวกเราได้ โอ้ยทำไมต้องเรียนด้วยนะ วิ่งเล่นสนุกกว่าตั้งเยอะ นอกจากความรู้ศาสตร์ต่างๆแล้ว เศรษฐียังให้อาจารย์สอนบุตรของเขาเรียนรู้ด้านวิชาการต่อสู้ รูปแบบต่างๆด้วย เพื่อใช้ในการป้องกันภัย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลูกเศรษฐีที่มีวัยเพียงเจ็ดขวบ แต่มีความรู้วิทยาการต่างๆ รอบตัวมากมาย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ใช่ไหมขอรับท่านอาจารย์ นอกเหนือจากการเล่าเรียนศิลปศาสตร์วิทยาต่างๆแล้ว เศรษฐียังสอนให้บุตรชายของตนนั่งสมาธิ สอนให้เป็นเด็กที่มีสมาธิดี อยู่ในศีลในธรรม ไม่คิดเอาเปรียบผู้อื่น บุตรเศรษฐีแม้นจะมีอาจารย์มาสอนวิชาต่างๆให้มากมาย แต่เขาก็ยังมีคำถามที่ยังไม่เข้าใจหลายเรื่อง บางเรื่องเขาจะศึกษาจากตำราที่อาจารย์ให้ บางเรื่องเขาก็ศึกษาจากอาจารย์แต่ละท่านแต่ละสำนัก วันหนึ่ง เด็กคนนี้ก็เกิดไม่เข้าใจอยู่ปัญหาหนึ่ง เด็กวัยเจ็ดขวบศึกษาหาคำตอบที่เขาไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะอ่านจากตำราหรือถามจากอาจารย์ แต่ก็ไม่มีใครตอบปัญหานี้ได้เลย เอ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดกันนะ ทำไมในตำราไม่มีเรื่องนี้ไว้เลย อาจารย์ขอรับ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดหรือขอรับ ทำไมผมศึกษาจากตำราแล้ว ไม่มีบอกเรื่องนี้ไว้เลยครับ ศิษย์เอ๋ย อาจารย์ตอบคำถามของเจ้าไม่ได้หรอก ปัญหานี้มันยากนัก เจ้าลองไปถามอาจารย์จากสำนักอื่นดูเถิด อาจารย์ขอรับ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดกันหรือขอรับ ผมศึกษาจากตำราแล้ว ทั้งอาจารย์สำนักอื่นก็ไม่มีใครตอบได้เลยขอรับ ศิษย์เอ๋ย ปัญหานี้ช่างยากจริงๆ แม้แต่อาจารย์คนนี้ก็ตอบเจ้าไม่ได้เช่นกัน เมื่อซักถามอาจารย์ท่านใดก็ไม่เป็นผล บุตรเศรษฐีจึงนำปัญหานั้นไปถามบิดาของตน ท่านพ่อครับ ผมมีปัญหาหนึ่งที่ไม่เข้าใจมานานแล้ว แม้ว่าจะศึกษาตามตำราหรือถามจากอาจารย์หมดทุกคนแล้ว แต่ก็ไม่มีใครตอบลูกได้เลยขอรับ ปัญหาอะไรล่ะ ลูกช่วยบอกพ่อมาก่อนได้ไหม อะไรที่ชื่อว่าประตูแห่งประโยชน์ ตำราเล่มไหนๆก็ไม่มีบอกไว้ แม้แต่อาจารย์ก็ตอบไม่ได้เลยขอรับท่านพ่อ เมื่อเศรษฐีได้ยินคำถามนั้นแล้ว ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาไม่ทราบปัญหานั้น จึงได้เกิดปริวิตกว่าปัญหานี้สุขุมยิ่งนัก เว้นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้ว ผู้อื่นที่ชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ไม่มีเลย เศรษฐีจึงพาลูกถือดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้เป็นอันมากไปสู่พระเชตวันวิหาร เมื่อถึงแล้วทั้งสองพ่อลูกบูชาพระศาสดาแล้ว ถวายบังคมนั่งณส่วนข้างหนึ่ง ผู้เป็นพ่อกราบทูลข้อความนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุตรชายของข้าพระองค์เป็นเด็กมีปัญญา ฉลาดในประโยชน์ ถามปัญหาประตูแห่งประโยชน์กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ทราบจะตอบคำถามนั้นอย่างไร จึงมาสู่สำนักของพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตัวข้าพระองค์นี้ขอโอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแก้ปัญหานั้นด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอุบาสก แม้ในกาลก่อน เราก็ถูกเด็กนี้ถามปัญหานั้นแล้ว แล้วเราก็กล่าวแก้ปัญหานั้นแล้วในครั้งนั้น เด็กนี้รู้ปัญหานั้น แต่บัดนี้เขากำหนดไม่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งภพ ครั้นนั้นท่านเศรษฐีจึงกราบทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงตอบคำถามนั้นอีกครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตอบคำถามนั้นว่า บุคคลควรปรารถนาลาภอย่างยิ่ง คือความไม่มีโรค ศีล ความคล้อยตามผู้รู้ การสดับรับฟัง การประพฤติตามธรรม ความไม่ท้อถอย คุณธรรมหกประการนี้เป็นประตูแห่งประโยชน์นั่นเอง บุตรของเศรษฐีและตัวเศรษฐีเองเมื่อได้รับคำตอบนั้นแล้ว ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ประพฤติในธรรมหกประการนั้น